วัตมาตอนที่ไปเห็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานในสารโวทยานอาตมาในน้ำตาซึมเลยแม้แต่พระพุทธองค์เองนะเป็นพระบรมศาสดายิ่งใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่สามารถจะเรียกว่ารักษาสังขารให้มันอยู่ได้อย่างยาวนานใช่ไหม มันตอนนั้นเราก็รู้สึกขึ้นมานี้เลยมันผุดขึ้นมาในใจเลยโอ้โหพระบรมศาสดาก็ปรินิพพานไปตั้ง 2,600 ปีจากเราไปตั้งนานแล้วนะถ้าเราเนี่ยนะสังเวคะที่เห็นว่าแม้แต่พระบรมศาสดาเนี่ย เป็นมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยหาใครเปรียบปานไม่ได้เนี่ยก็ยังต้องจากต้องปรินิพพานไปแล้วเลยนะ เราก็ต้องมาย้อนดูเราว่า เราก็มีสังขารมีการปรุงแต่งไม่ต่างอะไรกับพระพุทธเจ้า เราเนี่ยเป็นเหมือนกับ คนยากในสังสารวัฏเนี่ยนะเราเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยไปเปรียบเปรยไม่ได้เลยและชั้นไหนเราเนี่ยจะรอดในสังสารวัฏนี้นะให้เราเนี่ยสังเวชในระดับที่หนึ่งก็คือสังเวชในระดับของ ระดับของมรณานุสติที่เห็นว่า ความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันไม่เว้นแม้แต่พระบรมศาสดาเรานะทุกคน วันหนึ่งเราจะต้องตายเราไม่สามารถที่ จะหนีจากความตายไปได้อันนี้ก็เป็นสังเวคะอันหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยจะไม่ประมาทแม้แต่ลมหายใจเข้าไปว่า หายใจเข้าแล้วอาจจะหายใจไม่ออกก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นสังเวคะในระดับที่เราเห็นพระพุทธองค์ทรงปรินิพพานไปนานแล้วนะแล้วเราก็มาย้อนดูว่าโอ้ เราอะไรก็ไม่ต่างกันสิ่งที่ต่างก็คือการปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั้นเป็นการปรินิพพานครั้งสุดท้ายนะไม่ต้องกลับมาตายแล้วตายอีกไม่ต้องกลับมาอีกแล้ว นะงั้นเราก็จะต้องสังเวคะว่า ทำยังไงนะเราเนี่ยจะได้ถึงการปรินิพพานเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสังเวคะที่สำคัญคราวนี้สังเวคะที่ลึกเข้าไปกว่านั้นเนี่ยที่อยู่ในปัจฉิมพระโอวาทเนี่ยว่าวยธรรมาสังขาราเนี่ย อัตตมาเทนะสัมปาเทถะเนี่ยสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา นะท่านทั้งหลายเธอทั้งหลายเนี่ยจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะ ในปัจฉิมโอวาทอันเนี้ยโดยวยธรรมาสังขาราเนี่ยมันเป็นสังเวคะถ้าลึกๆแล้วเนี่ยเป็นระดับปรมัตถ์ที่เราเนี่ยได้ญาณปัญญาในระดับของ ภังคญาณขึ้นไป ที่เห็นแต่ความดับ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  ของรูปของนามและเหตุผลของเขาเนี่ยในตัวเราภายในภายนอกใกล้ไกลอดีตปัจจุบันอนาคตหยาบเร็วดี ทุกอย่างเนี่ยมันดับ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 มันเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงที่ถ้าเกิดเราเนี่ยได้ญาณปัญญาอันเนี้ย แล้วเราก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์นะแล้วก็เราได้เสพสัปปายะนะได้อาหารสุนะได้บุคคลสัปปายะได้ธรรมะสัปปายะดีเนี่ยนะแล้วเราก็ ได้ สมดุลอินทรีย์ของเราเนี่ยที่มีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิมีปัญญาที่สมดุลนะทั้งแก่กล้าและสมดุลแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทจริงๆนะซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมาพื้นฐานจากที่เราเจริญสมถะและวิปัสสนานี่แหละที่จะทำให้เราได้ญาณปัญญาขนาดนี้งั้นตัวนี้เราก็จะต้องมารำลึกถึงว่าเราเนี่ยสามารถ พัฒนาญาณปัญญาของเราเนี่ยด้วย ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยหรือมาเจริญสมถะวิปัสสนาเนี่ยให้ได้ในระดับวยธรรมาสังขาราหรือการเห็นการพังการแตกดับเนี่ยสังเวคะตัวนี้ตั้งแต่ญาณปัญญานี้เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นเกิดภยญาณนะเกิดความน่ากลัวเนี่ยนี่ก็เป็นสังเวคะนะเกิดนิพพิทาญาณเกิดความเบื่อหน่ายเกิดอาทินวญาณเห็น รู้สึกถึงโทษถึงภัยอันนี้ก็เป็นสังเวคะที่ปัญญาจะแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆในระดับของปรมัตถ์นะคนที่ทำได้อย่างเงี้ยนะมันก็จะเกิดปฏิสังขาญาณที่อยากจะปฏิบัติก่อนจะปฏิสังขาญาณก็เกิดมุต จิตุกัมยตาญาณในการที่อยากจะหลุดออกนั้นสังเวคะตัวเนี้ยมันจะแรงมากมันแรงในระดับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่หนี ไม่ส่งจิตออกนอกจากสมถะและวิปัสสนาเลยเราจะปรารภธรรมเนี่ยเหมือนเรากำลังรู้สึกว่าบ้านหลังเนี่ยสังขารของเราเนี่ยเหมือนเราอยู่กำลังอยู่ในตึกที่กำลังถล่มกำลังอยู่ในบ้านที่กำลังไฟไหม้อยู่ตลอดเวลางั้นคนที่ได้สังเวคะในระดับเนี้ยก็จะปรารภความเพียร ไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ไม่ถึงมรรคญาณผลญาณก็จะไม่เลิกนะไปถึงสังขารุเบกขาญาณถ้าจะหยุดที่สังขารุเบกขาญาณก็เพื่อที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเป็นพระมหาสาวกอัครมหาสาวกอยากจะไปบรรลุต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็ต้องไปหยุดอยู่ตรงนั้นถึงจะเรียกได้ว่าอธิษฐานแล้วเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่เราเนี่ยจะได้ไปบรรลุต่อหน้าพระแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ยั้งไว้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าพอแล้วพอกันทีกับ การที่เราเนี่ยมาเวียนว่ายตายเกิดเราก็จะสามารถเป็นพระอริยบุคคลขั้นที่หนึ่งก็เป็นพระโสดาบัน นะขั้นที่สองถ้าปฏิบัติต่อไปเนี่ยในการที่เห็นการดับดับดับพระสังเวคะอยู่เนี่ยเดี๋ยวพระก็ได้เป็นอริยบุคคลขั้นที่สองก็คือพระสกทาคามีนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำปฏิบัติในทำนองเนี่ยเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติด้วยสังเวคะปฏิบัติด้วยญาณปัญญาในระดับนี้ทีก็เป็นพระอนาคามีจนกระทั่งถึงเป็นพระอรหันต์นะงั้นให้เราเนี่ยให้รู้สึกเลยว่าปัจฉิมโอวาทของพระบรมศาสดาที่ให้ไว้เนี่ยไม่ใช่สังเวคะแค่การ มีชีวิตแล้วก็เห็นการตายของพ่อแม่ของญาติพี่น้องของคนที่เราเห็นเนาะแต่มันเป็นวยธรรมาคือการแตกดับของ รูปนามขันธ์ห้าของเราในระดับนั้นที่เราจะต้องไปเห็นแล้วก็เกิดสังเวคะในระดับนั้นแล้วจะต้องออกจากทุกข์โดยการที่จะยกเขาทั้งหลายในสังขารทั้งหลายเนี่ยขึ้นสู่ไตรลักษณ์ให้ได้นะงั้นก็โดยสรุปก็คืออาตมาก็อยากจะเล่าถึงสังเวคญาณปัญญาเนี่ยที่มันต้องแก่กล้าในระดับต่างๆโดยยกสังเวชนียสถานทั้งสี่มาให้เรารู้สึกสะเทือนใจแล้วก็สะเทือนใจแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สะเทือนใจแล้วก็นอนเฉยๆสะเทือนใจแล้วมันจะต้อง ไปกระตุ้นเตือนให้เราเนี่ยมาปรารภความเพียรอย่าง เอกอุอย่างก็เรียกว่าอย่างมหาศาลถึงจะเรียกว่ามันเกิดปัญญาจริงๆ ถ้าเราเนี่ย เกิดสังเวคะแล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็ยิ่งแบบหดหู่เสื่องซึมแล้วก็ไม่อยากทำอะไรอันนี้ไม่เรียกได้ว่าสังเวคะหรือสังเวชหรือเสียใจเฉยๆแต่สังเวคะเนี่ยมันต้องอาถรรพ์มันจะต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราทำได้แล้วมันต้องมั่นใจในพระพุทธเจ้าว่าตรัสรู้แล้วแล้วเราจะต้อง ได้โอกาสแห่งการตรัสรู้แล้วก็สามารถพัฒนากุศลทั้งหลายที่เราเนี่ยสะสมมาพัฒนาได้ในระดับทานระดับศีลในระดับสมถะในระดับวิปัสสนาจนกระทั่ง ถึงระดับของมรรคญาณผลญาณจนกระทั่งถึงอรหัตมรรคอรหัตผลนะก็ขอให้ พวกเรานะมีสังเวคะที่เกิดขึ้นนะเกิดปัญญาในการกระตุ้นเตือนให้เราเนี่ยไม่ประมาทนะสมกับปจิมโอวาทของพระบรมศาสดาที่ทรงฝากไว้ว่าวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะก็ยังให้พวกเรานั้นเนี่ย ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทในการได้อริยมรรคอริยผลในชาตินี้กันทุกคนทุกท่านเทอญ